นี่แหละครับควายปลักหรือว่าควายน้ำซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การนำเสนอและต่อยอดสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่คุณผู้ชมครับสำคัญมากเพราะว่าการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชมครับและจุดที่เรายืนรายงานอยู่เป็นภารกิจแรกของนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งลงพื้นที่มาที่จังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อที่จะดูบริหารจัดการน้ำของในพื้นที่นะครับว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะครับนี่คือภาพบรรยากาศที่เหล่าบรรดาพี่น้องประชาชนนะครับและก็ส่วนราชการมาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอปัญหาและก็แนวทางการแก้ไขเล่าคุณผู้ชมแบบนี้นะครับสำหรับลุ่มน้ำน้อยคุณผู้ชมครับจะเป็นลุ่มน้ำที่ต่อเนื่องไปที่ทะเลสาบสงขลาและเมื่อการระบายน้ำสู่ทะเลสาบสงขลาก็จะนำไปสู่ทะเลอ่าวไทย ทีนี้บริเวณพื้นที่ที่จุดที่เรายืนรายงานอยู่จะเป็นเป้าหมายของการรับน้ำครับแต่ว่าปัญหาก็คือรับน้ำแล้วประสิทธิภาพไม่เพียงพอปัญหาสำคัญก็คือวัชพืชครับพอมีวัชพืชเยอะรองรับน้ำได้น้อยรองรับน้ำได้น้อยระบายน้ำก็ได้น้อยครับทีนี้การลงพื้นที่ของนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ก็เพื่อมาฟังนะครับส่วนราชการเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาเสนองบประมาณที่จะนำไปสู่การแก้ไข ในการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่กำจัดวัชพืชอย่างไรให้พื้นที่รับน้ำทะเลน้อยแห่งนี้ของจังหวัดพัทลุงกลายเป็นพื้นที่รับน้ำที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ นะฮะคือความสำคัญของการลงพื้นที่คณะรัฐมนตรีสัญจรอย่างเป็นทางการนะครับอย่างที่เราย้ำคุณผู้ชมบ่อยครั้งนะครับว่าการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีแต่ละท่านไม่ใช่เพียงแค่มาดูปัญหาเท่านั้นนะครับแต่มาดูปัญหาอย่างลึกซึ้งนำไปสู่การต่อยอดและนำไปสู่การแก้ไขก็คือการเคาะหรือว่าการมีมติในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับนี่คือภาพที่ท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเดินทางมาถึงที่จุดชมวิวทะเลน้อยนะครับแล้วก็จะมีการถ่ายภาพนะเป็นที่ระลึก นี่ครับก็จะมีท่านรัฐมนตรีแต่ละคน มาด้วยนะครับอย่างที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองแล้วรัฐมนตรีคนอื่นๆนะครับที่มากับท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ การมาในครั้งนี้อย่างที่ย้ำคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อที่จะมาดูการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของพื้นที่ทะเลน้อยนะครับนอกจากการบริหารจัดการน้ำแล้วนะครับสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแต่ละท่านจะได้เห็นก็คือการนำเสนอของดีของเด่นในพื้นที่ชุมชนนะครับ นะอย่างสกู๊ปที่น้องอรรถพรปานกลัดนำเสนอไป ก็จะมีภาพซึ่งนำเสนอและเล่าต่อนายกรัฐมนตรี พันธุ์พืชสัตว์ พันธุ์น้ำ สัตว์น้ำนะครับ ในพื้นที่ก็จะนำเสนอต่อท่านนายกรัฐมนตรี ภูมิปัญญาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ก็จะถูกนำเสนอสู่ท่านนายกรัฐมนตรี และเหล่านี้นะครับทีมข่าวเอ็นบี
คงจะได้เฝ้าจับตามองกันนะครับว่า
ทีของเราจะเก็บภาพบรรยากาศเพื่อที่จะนำเสนอและก็ส่งต่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนั้น
ท่านนายกรัฐมนตรีของเรานั้น ท่านจะสวมใส่
มีอะไรสมควรที่จะผลักดัน
ผลิตภัณฑ์
สมควรที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรี ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดสงขลาครับ ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จุดชมวิวทะเลน้อยครับ